ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาทำการติดตั้งโปรแกรม Express นะครับ ที่เป็นตัว demo นะครับ ตัวทดลองใช้นะครับ ให้เรากด ดับเบิลคลิกเลยนะครับ Setup ครับ จากนั้นนะครับ หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ แล้วกดโอเค แล้วกดทำต่อไปครับ ต่อไปครับ จากนั้นกดติดตั้งครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดปิดนะครับ กดกากบาทออกเลยนะครับ โอเค เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัวไฟล์โปรแกรมตัวที่เป็น demo นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือเราทำการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ